สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Key of Life กับหนังสือและมุมมองหลากหลายความคิด ที่จะทำให้ชีวิตของคุณเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นได้ สำหรับเรื่องราวที่หยิบยกมาในวันนี้ มีชื่อว่า เริ่มต้นช้า ไม่ใช่ว่าจะรวยไม่ได้ โดยเดวิด บาร์ต หนังสือเริ่มต้นช้า ใช่ว่าจะรวยไม่ได้ โดยเดวิด บาร์ต ผู้เขียนหนังสือเล่มนี้เป็นชาวอเมริกันที่เขียนหนังสือเกี่ยวกับการวางแผนทางการเงิน เอาเวลาคุณเห็นใครรวย คุณเคยรู้สึกอย่างนี้บ้างไหม อยากรวย แต่ถ้าเริ่มทำตอนนี้คงช้าไปแล้ว ไม่ว่าตอนนี้คุณจะอายุเท่าไรก็ตาม คุณก็ยังคงมีโอกาสที่จะเข้าไปอยู่บนเส้นทางที่มุ่งไปสู่ความมั่งคั่งทางการเงิน ตามแนวทางที่เดวิดบาร์ตได้แนะนำเป็นขั้นเป็นตอน สำหรับคนที่เริ่มต้นช้าในเรื่องของการเงิน ให้เริ่มสู่ทิศทางที่ถูกต้อง ถึงแม้ว่าตอนนี้คุณจะเป็นลูกหนี้ที่หนักอึ้ง แต่คุณก็ยังกลับมามีความหวังที่จะกลับมามีอิสรภาพทางการเงินตามหลักการง่ายๆสามประการของเดวิดบาร์ต นั่นก็คือ ใช้ให้น้อยลง เก็บให้มากขึ้น และทำให้มากขึ้น หากคุณทำครบตามที่เดวิดบาร์ตแนะนำ แน่นอนว่าคุณสามารถที่จะมั่งคั่งได้ บางคนตอนนี้พอได้ยินหลักสามประการ คงบ่นเบาๆว่าพูดง่ายแต่ทำยาก แต่ทางที่เดวิดบาร์ตเองที่จัดสัมมนาที่วางแผนทางการเงินได้ยินคนพูดแบบนี้มาแล้วเป็นพันๆคน และเขาก็ขอย้ำอีกครั้งว่า สิ่งที่ต้องทำมันไม่ยาก แต่คุณจะต้องให้เครดิตกับตัวเองเสียก่อนว่าฉันทำได้ ต่อไปเราจะมาอธิบายหลักสามประการของเดวิดบาร์ตดังนี้ ข้อที่หนึ่ง ใช้ให้น้อยลง ให้เราลดค่าใช้จ่ายที่ฟุ่มเฟือยในแต่ละวันลง การตัดค่าใช้จ่ายเล็กๆน้อยๆ อย่างเช่น กาแฟ บุหรี่ หรือเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ซึ่งพวกนี้คุณเดวิดมองว่ามันฟุ่มเฟือย และมันมีราคาค่อนข้างแพง แล้วตอนนี้คุณเริ่มต้นช้ากว่าคนอื่น การที่คุณจะประหยัดวันละ หนึ่งถึงสองร้อย บาท นั้นยังไม่เพียงพอ คุณจะต้องมองไปถึงความฟุ่มเฟือยประจำเดือน ประจำปี เช่น ลดงานปาร์ตี้ สังสรรค์นอกบ้านทุกๆอาทิตย์ ลดการกินอาหารนอกบ้าน ในมื้อแพงๆ ลดการช้อปปิ้ง เครื่องแต่งกายที่คุณเคยช็อปทุกอาทิตย์ หรือเรื่องเปลี่ยนโทรศัพท์มือถือทุกครั้งที่มีรุ่นใหม่ออกมาวางตลาด ถ้าคุณอยากจะรู้ว่ารายจ่ายไหนควรตัดออก คุณเดวิดแนะนำให้จดบันทึกทุกครั้งที่มีการจ่ายออก เมื่อได้ข้อมูลมาสัก สองถึงสาม เดือน ให้คุณทำการแบ่งระดับความไม่จำเป็นออกมา สาม ระดับ ระดับแรกคือไม่จำเป็นมาก ระดับที่สองคือจำเป็นอยู่บ้าง ระดับที่สามคือไม่จำเป็นเลย ทีนี้คุณก็จะรู้แล้วว่าควรจะลดค่าใช้จ่ายส่วนไหน และนำเงินที่ได้นั้นไปเข้าบัญชีกองทุนเกษียณเมื่อถึงตอนอายุ หกสิบ ปี เงินที่งอกเงยจากการลงทุนดีๆ อาจทำให้คุณเป็นเศรษฐีย่อมๆกับเขาได้เหมือนกัน และถ้าตอนนี้คุณมีหนี้บัตรเครดิต ให้ลดการใช้จ่ายกับการใช้บัตรเครดิตเดี๋ยวนี้ การเป็นหนี้บัตรเครดิตตัวนี้มันไม่ได้เป็นตัวแปรที่สำคัญที่จะทำให้ฐานะทางการเงินของคุณถดถอยลง แต่มันเป็นดอกเบี้ยที่งอกเงยออกมาจากหนี้ก้อนนั้น ถ้าคุณอยากที่จะหลุดพ้นจากหนี้บัตรเครดิตไปได้ คุณจะต้องเพิ่มการจ่ายเงินนั้นอีกวันละหลักร้อยถึงหลักพันบาทเพื่อใช้หนี้ แต่ถ้าตอนนี้คุณเป็นหนี้มากๆ เรียกว่าโคตรหนี้ คุณอาจจะต้องหาที่ปรึกษาทางด้านทางการเงิน มืออาชีพที่เชื่อถือได้ หรือคนที่มีประสบการณ์เคยเป็นหนี้อุรุงอุตังมาแล้ว แต่ก็ปลดหนี้ได้มาช่วยคุณ หลักการที่สองคือ เก็บให้มาก คุณจะเก็บเงินได้ คุณจะต้องมีความคิดจ่ายให้กับตัวเองก่อน แล้วค่อยจ่ายให้กับคนอื่น ค่อยจ่ายให้ห้างสรรพสินค้า จ่ายให้กับการที่คุณไปนั่งดื่มเป็นประจำ ตามหลักการจ่ายเงินให้ตัวเองก่อนนั้น อย่างน้อย ค่าแรงหนึ่งชั่วโมงของคุณ ยิ่งถ้าคุณเริ่มต้นช้า คุณก็ไม่เพียงแต่จะจ่ายค่าแรงให้กับตัวเองหนึ่งชั่วโมง คุณจะต้องจ่ายเงินมากกว่านั้น อาจสองหรือสามชั่วโมง ถ้าคุณอยู่ในภาคบังคับที่จะต้องจ่ายให้กับตัวเองสองชั่วโมง เพื่ออนาคตอาจเริ่มต้นจ่ายให้กับตัวเองแรกๆ สักครึ่งชั่วโมงก่อน แล้วหกเดือนต่อมา คุณก็ค่อยๆเพิ่มมาจ่ายหนึ่งชั่วโมง และอีกหกเดือน ก็เพิ่มขึ้นมาจ่ายหนึ่งชั่วโมงครึ่ง แล้วอีกหกเดือนก็ค่อยจ่ายผลักดันตัวเองให้เป็นสองชั่วโมง คุณเดวิดเคยแนะนำให้กับผู้ที่เก็บเงินจำนวน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ในแต่ละเดือน ให้เริ่มต้นจาก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในเดือนแรก และเพิ่มขึ้นทีละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาอย่างน้อย สอง ปี จนเก็บเข้าเป้าได้ ยี่สิบ ห้าเปอร์เซ็นต์ ในที่สุดเงินที่คุณได้จากการเก็บให้ตัวเองนั้น คุณจะต้องนำไปเข้ากองทุนเกษียณอายุ หรือกองทุนที่ได้รับการยกเว้นภาษี ซึ่งอัตราเติบโตของเงินจะมากขึ้น และเรียกว่าในกองทุนอื่น และการแบ่งสรรเพื่อการเก็บการเกษียณของคุณ ควรจะแบ่งออกเป็นสามส่วนเท่าๆกัน คือการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ ลงทุนในหุ้น และลงทุนในพันธบัตร อย่าลงทุนเงินของคุณทั้งหมด ไว้ในส่วนใดส่วนหนึ่งเพียงอย่างเดียว ให้คุณกระจายความเสี่ยง แต่ถ้าต้องการลงทุนง่ายขึ้นไปกว่านั้นอีก ที่บอกไปทั้งสามส่วนเมื่อกี้นี้ก็คือ การลงทุนเพื่อการเกษียณ กองทุนสำรองเลี้ยงชีพ กองทุนจัดหาอสังหาริมทรัพย์ หลักการที่สาม คือทำให้มากขึ้น ในชีวิตของคุณจะเป็นคนที่มีฐานะดี เพื่อถึงจุดสุดท้ายของเส้นทางชีวิต จุดสำคัญอยู่ที่ว่าคุณรู้ในสิ่งที่คนรวยเขารู้ และสิ่งที่คนรวยรู้คือเงินที่หามาได้ พยายามจ่ายให้กับตัวเองก่อน และอีกข้อคือคนรวยรู้ก็คือการเพิ่มพลังในการหารายได้ ในขณะเดียวกัน คุณต้องเพิ่มความสามารถในการเก็บออม สองสิ่งนี้จะทำให้ความรวยของคุณนั้นพุ่งขึ้น คนที่ไม่คิดถึงการหารายได้เพิ่ม เพราะคิดว่ามันเป็นเรื่องยาก เพิ่มความลำบากให้กับตัวเองนั้น แต่จริงๆแล้วมันไม่ยากเลย มันยากตรงที่คุณไม่กล้าคิด กลัวทำเท่านั้นเอง การหารายได้พิเศษของคุณเติมเข้าไปในตารางแผนงานที่มุ่งไปสู่ความมั่งคั่งในอนาคต แต่คุณเดวิดเองก็ไม่ได้มีความประสงค์จะให้คุณออกจากงานประจำ แต่ให้คุณมองหาธุรกิจที่จะสามารถทำควบคู่ไปได้ และถ้าทำแล้วดี คุณอาจจะทิ้งงานประจำก็ไม่ว่ากัน ถึงตอนนี้การทำธุรกิจของคุณเองท่ามกลางผู้คนที่คิดจะทำซึ่งมีมากขึ้นเรื่อยๆ และการแบ่งปันก็มีมากขึ้น จึงเป็นเรื่องที่ไม่ใช่ทำได้ง่ายๆ แต่ถึงอย่างนั้นก็อยากจะให้คุณลองทำ เพราะเริ่มต้นช้าก็รวยได้ ต้องอาศัยเรื่องนี้เป็นตัวผลักดันอีกตัวหนึ่ง มีหลายต่อหลายอย่างรอบตัวคุณที่สามารถคว้าเอามาทำได้ อาจจะเป็นงานประจำเช่น รับทาสีบ้าน ล้างรถ หรือผลิตสิ่งของแล้วนำออกมาขาย เช่น ทำอาหาร ทำขนม หรืออาศัยความชำนาญจากงานประจำ มารับงานส่วนตัว เช่น การเขียนแบบ การสร้างโปรแกรมคอมพิวเตอร์ เป็นครูสอนพิเศษ หรือแม้แต่งานอดิเรกที่คุณชอบ ลองทำมัน ให้เป็นธุรกิจได้ไหม และท้ายที่สุดคุณอาจจะไม่ได้ทำมันเพราะการสร้างเงิน แต่คุณจะใช้เงินเพื่อสร้างงานก็ได้ มีงานเสริมเป็นจำนวนมาก ที่คุณใช้เวลาเพียง หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงในหนึ่งวัน เพื่อดำเนินธุรกิจของคุณ เพราะคุณสามารถใช้เวลาเพียงเท่านี้ คุณเดวิดเองจึงส่งเสริมให้ทุกคนทำงานคู่ขนาน โดยที่คุณไม่ต้องออกจากงานประจำ เพียงคุณหาเวลาวันละ สอง ชั่วโมง สัปดาห์ละ หกสิบ ชั่วโมง หรือ เจ็ดร้อยยี่สิบ ชั่วโมงในหนึ่งปี และคุณทำเช่นนี้ได้ภายใน ห้า ปี คุณเดวิดบอกว่า ธุรกิจเสริมของคุณจะทำรายได้ให้คุณอย่างน่าทึ่งเลยทีเดียว ในความเห็นของเดวิด จากประสบการณ์ที่ผ่านมา การลงทุนด้านอสังหาริมทรัพย์ เป็นหนทางที่ง่ายที่สุด สำหรับผู้ที่ต้องการมีฐานะทางการเงินที่ดีในช่วงสุดท้ายของเส้นทางชีวิต และสำหรับผู้ที่ได้เริ่มต้นอะไรๆช้ากว่าคนอื่น เพราะการซื้ออสังหาริมทรัพย์ดูค่อนข้าง เข้าท่าที่สุด เหตุผลก็คือ หนึ่ง คุณหาบ้านที่เหมาะในทำเลดีๆสักหลัง แล้วก็ลองหารายได้กับบ้านหลังนั้นดู เช่น คุณอาจจะปล่อยเช่าบ้านหลังนั้นก็ได้ คุณอาจจะเก็บค่าเช่า เมื่อราคาค่าเช่าหักกับค่าผ่อนธนาคารแล้ว หักภาษีและค่าใช้จ่ายอื่นๆแล้ว คุณยังมีเงินเหลือหรือน้อยกว่านี้ก็ยังดี เพราะยังไงสุดท้ายแล้วบ้านหลังนี้ก็ยังจะเป็นของคุณ สอง คุณได้ลงทุนหาเงินเข้ากระเป๋าตัวเองทุกเดือนโดยไม่ต้องจ้างคนไปช่วย สาม หาซื้อบ้านเสร็จ หาคนเช่าได้แล้ว คุณก็ไม่ต้องทำอะไร ไม่ต้องจ้างคนมาช่วย ครบเดือนก็รับเงินค่าเช่า สี่ อสังหาริมทรัพย์โดยทั่วไปจะมีมูลค่าเพิ่มขึ้นตามกาลเวลาที่ผ่านไป เช่น บ้านและที่ดิน ห้า การซื้อขายอสังหาริมทรัพย์มีช่องทางการเสียภาษีที่น้อยกว่าการซื้อขายทรัพย์สินหรือสินค้าทางธุรกิจอื่นๆ ทั้งนี้ การเพิ่มขึ้นของมูลค่าอสังหาริมทรัพย์โดยเฉลี่ยแล้วจะอยู่ที่ หกเปอร์เซ็นต์ ต่อปี และนี่คือบทสรุปและวิธีการก้าวกระโดดของการเริ่มต้นช้าแต่รวยได้ของเดวิดบาร์ต ขอขอบคุณสำหรับหนังสือดีๆ หรือเรื่องราวดีๆในวันนี้ ที่จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้คุณสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณไปในทิศทางที่ดีขึ้นได้ และนี่คือกุญแจที่สำคัญอีกหนึ่งดอกของชีวิต แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Key of Life กุญแจของชีวิต เพราะชีวิตคือการให้ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากและสวัสดีค่ะ